สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับผมอ่ะนะครับก็ก่อนที่เราจะพูดอะไรกันเราก็รับอั่งเปาก่อนนะฮะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลรับอั่งเปานะฮะ อั่งเปาโง่ๆเนี่ย นะครับโอเคได้สัก กี่ตำลึงอ่ะ500มั้ง500ตำลึงนะครับผมก็วันนี้นะครับผมบอกกันได้เลยว่า วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับผมเพราะว่าวันนี้ แม่ทัพรุ้งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมมาจากที่ปล่อย teaser ไป สักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมว่าจะมานะครับผมซึ่งก็มาตั้งแต่จบแม่ทัพเทพเลยนะครับผมตอนพวกเขามาเป็น ฉลอง2เทศกาล นะครับผมก็ตอนเปิดตัวแม่ทัพใหม่ก็ฉลอง2เทศกาลนี่ครับสัตว์เทพใหม่สัตว์เทพใหม่ก็พวกนี้ก็จะเปิดตัวในอีเวนต์นี้นะครับอ่ะ ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าเราจะเจาะลึกแน่นอนเราจะดูแต่ตัวดูความสามารถแบบแน่นอนนะครับผมก็จริงๆผมเคยดูแบบผ่านๆแล้วแต่ผมยังไม่เคยดูแบบนั่นน่ะนะไม่เคยดูแบบเชิงลึกสักเท่าไหร่นะผม บอกเลยว่าแต่ละนางนี่ฮอตแน่นอนนะครับผม นะมีโจเฮานะครับจูกัดกัว ลูกขงเบ้งนะ เฉวงกงจูนะ ลี่หลิงฉีนะครับยาลิโป้ นะครับอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันเทียก๊กเลยนะครับผมซึ่งเพราะว่าผมคงไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ ไอ้สามก๊กที่เหลือเดียวนะครับเพราะผมจะยุ่งแค่ก๊กตัวเองนะผมคิดว่าก๊กตัวเองมีประเด็นนะที่ทำให้ผมอยากได้มากนะครับผมอ่ะมาดูกัน คนแรกนะครับเป็นโจเฮานะครับ เป็น ของวุยก๊กนะครับสายเวทนะผม ความพิเศษของแม่ทัพวุงนะครับมันจะมี2 skill นะผม มีตีปกติแล้วก็2 skill ซึ่ง ไอตีปกติของแม่ทัพวุงอ่ะมันจะพิเศษกว่าครับพิเศษกว่าแม่ทัพทองอีกซึ่งมันเหมือนจะติด debuff เพิ่มอีกนะครับ สมทำ damage เวทใส่ฝ่ายศัตรู4ตำแหน่ง108อาจจะมีโอกาสครึ่งหนึ่งนะจะเสริมสัญลักษณ์วิญญาณนะสัญลักษณ์วิญญาณแต่ละชั้นจะลดพลังโจมตีและป้องกันของเป้าหมายลง 15% นะครับมันน่าจะแบบ stack ขึ้นไปได้อีกครับผมแบบ2 stack ก็ลดไป30 45พวกเนี้ยโอ้โหแบบเจาะไวเลยอะนะ เอี่ยวควบพยักนะครับเนี่ยเอี่ยวควบพยักใช่ไหม ปิติคำราม นี่โอ้โห เนี่ย จะมี passive ในตัวนางเอกอีกด้วยนะผม เนี่ยทำ damage เวทใส่วัตถุตำแหน่งอันนี้จะแรงขึ้นนะครับ เสริมสัญลักษณ์วิญญาณเสริมหมาย1ชั้นเมื่อสัญลักษณ์ถึง stack ได้ถึง3ชั้นจะใช้สัญลักษณ์ทั้งหมดในประเทศเป้าหมายหลังเป้าหมายถูกในประเทศจะไม่สามารถขยับได้ไม่สามารถฟื้นค่าประสานได้ ขณะเดียวกันได้รับ damage 60% หากศัตรูทั้งหมดถูกในประเทศ แม่ทัพนี้จะกลับเข้าสู่สนามรบต่อเนื่อง2รอบขณะเดียวกันเลี่ยง damage แม่ทัพฝ่ายศัตรูลดลง 20% ต่อเนื่อง2รอบ แล้วก็ฟินิกซ์คำรามก็ ulti burst อีกแล้ว ทำ damage เวท440ทำ damage หาเป้าหมายติดสัญลักษณ์ไออันนี้อยู่สัญลักษณ์วิญญาณนะ damage จะแรงขึ้นอีก 400% นะครับ ว้าว โอ้ โหดใช้ได้นะครับผม บอกเลยโหดมากนะ damage ควบคุมสายเลือด สังหาร โอ้ มันมีรูปลักษณ์ใหม่เหมือนกันนะ โอเค บุพเพนี่ก็ เนี่ย เดี๋ยวในอนาคตจะมีแม่ทัพวุ้งมาเพิ่มนะครับผม มีแน่นอนอยู่แล้วนะ มันต้องให้เกมมันโหดขึ้นเยอะนะ มันหมดมุกแม่ทัพทองเนี่ยมันต้องเอาแม่ทัพวุ้งมาเล่นละนะครับอ่ะคนต่อไปนะครับผมเป็น จูกัดกัวนะฮะเป็น ลูกของเบ้งนะครับผม ว้าว โอเคskill เป็น ทำ damage เวทนะส่วนใหญ่เป็นเวทนะผมส่วนใหญ่แม่ทัพเป็นเวท ยกเว้น ลี่หลิงฉีเป็นกายนะ damage เวท 119% ให้กับศัตรูที่มีความโกรธมากที่สุดและตำแหน่งรอบๆขณะเดียวกัน ถ้าตีปกตินะจะช่วยฟื้นฟูตำแหน่งที่ HP ต่ำที่สุดของฝ่ายตน 238% ก็คือตีปุ๊บก็จะฮิวให้ คนในทีมเรานะครับที่เลือดน้อยสุด ถ้าตีปกตินะฮิวอะแบบสุดจัดอะนะ ค่ายยาวิหกทำ damage เวท 300% ให้กับศัตรูที่มีความโกรธมากที่สุดในตำแหน่งรอบๆขณะเดียวกันจะอัญเชิญวิหกไม้บนสนาม1ตัว status สืบทอดจากกูกัว สิ้นสุดแต่ละรอบวิหกไม้จะสุ่มโจมตีศัตรูทำ damage กายภาพ 220% และสร้างเอฟเฟกต์bleeding นะโอ้ ให้ศัตรูติด bleed ทุกรอบทำ damage 5% ของ AP สูงสุดไม่เกินพลังโจมตี 2% ของจูกัดกัว ขณะเดียวกัน damage ศัตรูลดลง 20% นะ โอเค อสูรยานเซียนนะ ทำ damage เวทขณะเดียวกันจะสุ่มอัญเชิญโคไม้หรือม้าไม้หนึ่งตัว เมื่อจบรอบโคไม้จะฟื้นฟูตำแหน่งที่ FP ต่ำที่สุดฝ่ายตนเป็น 5% ของ FP สูงสุด เดียวกันฟื้นฟูค่าความกด2แต้ม เมื่อสิ้นสุดรอบม้าไม้จะสุ่มโจมตีศัตรู1แถว โคไม้กับม้าไม้มันจะต่างกันนะโคไม้จะฮิวนะเมื่อจบรอบแต่ม้าไม้จะโจมตีนะสุ่มโจมตี1แถว ขณะเดียวกัน โอกาส 50% ลดค่าความกดเป้าหมายลง เป้าหมายที่ค่าเลือดต่ำกว่า 50% damage กายภาพเพิ่มอีก2เท่า นะ ว้าว โอเค ใช้ได้นะ แต่เรา มันไม่ใช่ก๊กเรา เราคงไม่ต้องยุ่งเลยพวกนี้นะครับ ไอ้ที่เราต้องกังวลอ่ะ คือนี่ต่างหาก นี่ครับเฉียงกงจูนะ เมื่อคืนผมก็ดู skill ไว้คร่าวๆละ คืออารมณ์ง่ายๆครับ นางเป็นเหมือนเขาเรียกเวทแวมไพร์นะผม อารมณ์ใน ROV ก็คือแบบออกของแวมไพร์เงี้ย ตีดูดเลือดนะผม ตีเวทปุ๊บขณะเดียวกัน 15% ของ damage ที่ทำนะ ก็จะ heal ให้ตัวเอง แล้วผมก็คือเป็นแวมไพร์เลย นะครับ ส่วนในพวก skill นี้ก็จะเป็นทำ damage แรงขึ้นนะผมนะมอบร่วมใจให้ตัวเองเลี่ยง damage ต้านคีฝ่ายตนเพิ่ม ส่วน ulti ก็จะเป็น damage เวทเกือบ 500% นะแล้วก็สุ่มสับศัตรู2รายนะครับ นี่ สุ่มคำสาปไปนะ อันนี้เดี๋ยวเชิญกงจู่ยังไม่โชว์ให้ดูใช่ไหม นี่อะ สุริยานนะก็จะส่งโคไม้มาไม้ออกมาข้างหลังนะครับผม มันจะสุ่มนะโอเค นะครับอ่ะอีกคนนึงนะครับผมลิหลิงฉีนะ เดี๋ยวเราดูนี่กันนะนี่ฮะ ก็จะตีแถวหน้านะผม แถวหน้าสัญลักษณ์ เหมือนจะเพิ่มโล่ให้ตัวเองด้วยนะผม ทำ damage กายภาพ 128% ศัตรูแถวหน้าเมื่อตำแหน่งใดๆออก turn จะได้รับตาปฏิทานศึก1อันซึ่งตาแต่ละอันจะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันให้ลิงชี 3% ซึ่ง stack ได้ 15% นะครับ ก็เพิ่มโล่ต่างหากให้นะผม เงาค้างฟ้า damage ภาพ 248% ตีใส่ศัตรูแถวหน้าและตัวเองจะได้รับโล่ต่างหากอีก 150% ของพลังโจมตี เมื่อมีโล่นี้อยู่จะเพิ่มโจมตีป้องกันอีก 10% นะครับเดียวกันอัตราขี้ไฟทั้งหมดเพิ่ม 20% นะครับ เทพสิทธิ์จุตินี่ก็ จะแรงขึ้นนะครับผมโล่จะมากขึ้นนะครับ ใช้ตาทุกหนึ่งอันจะเสริมแกร่งโล่ 10% นะ นี่คือเป็นตีแล้วเน้นถึกอะนะผมถึกวัวตายควายล้มเลย นะ ต้องบอกว่า แม่ทัพรุ้งแต่คนคือได้มานี่คือแบบว่าโอ้โห ว้าวแบบใช้ได้อีกนานแล้วผมยืนใช้ได้อีกนานนะผมเล่นลงทีมหลักได้เลย นะครับ ซึ่งถามว่าผมจะเอาไหมผมบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าผมจะเอานะครับ ซึ่งผมบอกแล้วถ้าผมผ่านได้ผมผ่านนะแต่ผมต้องคิดดูก่อนไงเนื่องจากว่า ไอ เศษเนี่ย มันต้องใช้130นะเพื่อที่จะปลดล็อกแม่ทัพรุ้งนะครับผม ก็คือ0ดาวนะผม0ดาวใช้130นะถ้าใช้ตำลึงซื้อจะได้55เศษ นะครับผมซื้อโชว์เลยกัน นะ55เศษไปก่อนครับ ดีกว่าไม่มีเนาะเราเก็บไว้ก่อนนะครับในอนาคตไม่แน่ ทีนี้มันจะขาดอีก75ใช่ปะ75ไอ้แลกโบนัส10ไอ้ไก่ได้5อันฉะนั้นถ้าได้75แต่ว่าต้องใช้น่องไก่150 150จะต้องเติมกี่บาทนะ ต้องเติมกี่บาทเลย คุณคิดสิ900 900 900 เติมกี่บาท ผมคิดว่าถ้าผมปลดแต่ผมปลดได้เว้ย ผมคิดนะถ้าผมปลดผมปลดได้แต่ว่า <laughs> ผมต้องตัดสินใจว่าผมจะเลือกทุ่มอะไรระหว่างไลเลนเจอร์ กับ แม่ทัพรุ้ง หรือผมจะสามารถเก็บแม่ทัพไอเศษไว้ก่อนเก็บเศษไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรออนาคตเผื่อมีอีเวนต์กลับมานะแล้วเราซื้อพวกนี้ไว้ก่อนก็ได้เนาะนะครับคงไม่เหลือบ่ากว่าแรงเพราะว่ายังไงผมก็ต้องเตรียมทุนเอาไว้ ไลเลนเจอร์อยู่แล้วนะครับเพราะผมคิดว่ามัน ถ้าเติมจริงอะ ถ้าเติมสามก๊กจริงมันเติมหนักมากนะเพราะว่าถ้าจะร้อยถ้าการตีอะ ต้อง เติม 3,000 บาทนะผม เองงบผมก็ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นผมกลัวมันจะเผาผลาญโดยใช่เหตุนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวนะครับ40 40เนี่ยนะ40จริงๆอ่ะ ผมซื้อไอ้พวกย่อยๆก็ได้เนาะ40 20 60 150 15เดี๋ยวนะ4 20 75 75 2ครั้ง ต้อง2วันอ่ะ ถ้า75 2วันได้ นะครับ ได้นะเนี่ย2วัน75 2วันใช่60 75 2วันก็คือ ประหยัดมันก็จะประหยัดไปเยอะเลยนะผม600ประมาณใช้สัก600บาท ก็คือ 1,200 1,200 บาทคือได้ละ ได้ไม่ทำถุงละดีกว่าเติม 3,000 ใช่ป่ะ นะเดี๋ยวผมต้องเตรียมแผนละนะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้น ผมอาจจะต้อง โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะทันมั้ง น่าทันวันที่30เพราะอีเวนต์มันหมด30ผมไม่รู้อาจจะแลกทันหรือไม่รู้นะครับ ผมขอให้แลกทันนะผมเพราะว่าไอโบนัสมันจะหมดรู้สึกมันมีเวลาหมดประมาณ29ใช่ปะ หมดมันจะหมดวันที่29นะ วันที่29ปุ๊บอีเวนต์ใหม่จะมามันเหมือนมันจะ drop ไม่ได้แล้วนะผมไอ้ drop โบนัสมันจะหมดพอดี นะ ไอ้โบนัสก็ไม่รู้ว่าถึงวันไหน โอ้ยตื่นเต้นว่ะผมอยากได้มากเลยได้มานี่โหเป็นสีแก่ ทีมผมมากนะผมซึ่ง ตอนนี้นะฮะกำลังรบผมก็ถึง 1,100 ล้านแล้วนะผมก็ปั่นไปเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยว อาจจะพอแล้วนะครับผมก็เราพูดมาเยอะพอสมควรนะครับ ก่อนหน้านั้นเราจะซื้อไอ้นี่เพิ่ม นะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่ ผมซื้อไอ้นี่เดี๋ยวเนาะ นะ ผมซื้อกล่องสู่อุปกรณ์ขั้น3เดี๋ยว ยังไงมันก็เพิ่มแรงกว่าอยู่แล้ว ช่องหน้าโอเค มันกันเยอะนะครับ มันเพิ่มพลังเยอะกว่า อันไหนดี ผมให้อันนี้กัน ผมให้พยัคฆ์กัน นี่อ่ะเพิ่มอีก19ล้านเอ้ยล้านเก้าไม่ใช่19ล้าน เอ้ย19ล้านถูกมั้งใช่ป่ะหรือเปล่าผมจะ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนไปนึง ใช่น่า19ล้านใช่ถูกอะ นี่แค่เปลี่ยนเนี่ย19ล้านนะ โอเค ก็เราเพิ่มเทสไปก่อนนะครับ เพราะไอ ของทองมันอัพแรงอยู่แล้วนะ คือมีของทองนี่เอาของแดงอัพเล่นได้แล้วเพราะมันแทบไม่จำเป็นแล้วนะ อีก25 ล้านโอเค อ่ะก็ ประมาณนี้เนาะ อ่ะอัพเพิ่มอีกนิดนึง อยากให้มันโหดๆนะ โอเค น่าจะ ในไม่ช้านะครับน่าจะ 1,200 ล้านละนะ เดี๋ยวเพิ่มเราได้เพิ่ม60 ล้าน นะครับ เดี๋ยวรอก่อนรอได้แม่ทัพรุ้งก่อนผมมีแผนแล้วว่าจะเติมไงรู้ละ I have a plan now นะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้นะผมสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้เรามา survey แม่ทัพรุ้งนะครับเราก็อธิบายแผนแล้วว่าผมจะเติมยังไง นะครับผม ซึ่งความเป็นไปได้ที่เราจะได้แม่ทัพรุ้งก็มีสูงนะครับแต่ต้อง บริหารตังค์ให้ดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบนะครับก็อย่าลืมมาฝากกดไลค์กด sub นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับก้าวสู่ 20,000 sub ด้วยกันนะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ